ครับ วันนี้จะมาปลุกคุณปู่นะครับ จอดหลายเดือนแล้วครับ คุณปู่บูรพานี่ไม่ไหวครับ จอดหลายเดือนพักผ่อนนานไปหน่อยครับ วันนี้ต้องปลุกให้ได้ครับ กระตุ้นแบตกันครับวันนี้
จ้า
เอาเจ้าคุณปู่ครับ กระตุ้นแบตแล้วไม่ติดครับ ต้องเอารถดำมาลากเอานะครับ กระตุ้นไม่ติดก็ต้องใช้แผนนี้ครับ ลากกระตุกเลยครับ 24จะมาลากครับ เจ้าคุณปู่ ไม่รู้จะตื่นไหมครับคอยดูครับ ลากแล้วครับ มันก็ไม่ดูอะไรเลยห่างเลย โอ้ ไม่ติดครับ เอาลากไม่ติดครับตำมาครับนี่ครับ ถอยตำครับ เอา เรียบร้อยครับคุณปู่ฟื้นแล้วครับ โอ้โห โอ้ คุณปู่ฟื้นแล้วครับ นอนตั้งนานครับ ขวัญ ครับ ได้เวลาออกข้าวครับนี่ ออกคุณปู่ ครับ โอ้โห คุณปู่ติดแล้วครับ เจ้าคุณปู่ ทำงานแล้วครับวันนี้ครับจอดหลายเดือนครับปลุกตื่นขึ้นมาก็วิ่งดินต่อแล้วครับ โอ้ของแท้ครับเจ้าคุณปู่